โอเค
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุเมทนี โถน้อย ชั้นม.5/4 ค่ะ เลขที่ 12 ค่ะ cos ลบเท่ากับ cos cos บวก cos เท่าบวก sin sin cos บวกเท่ากับ cos cos ลบ sin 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 ลบเท่ากับ sin cos ลบ cos sin sin บวกเท่ากับ cos sin บวก ครูหนูพูดผิด
พูดใหม่โอเค
cos ลบเท่ากับ cos cos บวก sin sin cos บวกเท่ากับ cos cos ลบ sin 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 ลบเท่ากับ sin cos ลบ cos sin sin บวกเท่ากับ sin cos บวก cos sin ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรนะ
สุเมธานีค่ะ
เลขที่
12 ค่ะ